No. No.
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับช่างจ่อยนะฮะวันนี้นะฮะมีงานซ่อมประตูหลังขวานะฮะอาการก็คือนี่นะฮะสีโป๊กระเทาะแบบง่ายๆเลยนะฮะผมลองเอาไขควงแซะแซะดูนะฮะแล้วก็เอามีดขูดแซะแซะดูนะฮะรู้สึกว่ามันจะหลุดล่อนง่ายผิดปกตินะฮะก็เลยถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันนะฮะ อาการนี้นะฮะผมได้แซะเอาสีโป๊ออกนะฮะอาการแบบนี้นะฮะส่วนมากแล้วถ้ามีอาการสีโป๊หลุดล่อนแบบเนี้ยจะมีอยู่สองสาเหตุก็คือข้างในมีสนิมใต้สีโป๊นะฮะจะเกิดสนิมนะฮะจนทำให้สีโป๊หลุดล่อนนะฮะแต่เหตุการณ์นี้นะฮะไม่ได้มีสนิมนะฮะใช้มีดขูดแซะเข้าไปก็จะมองว่าไม่มีสนิมเลยนะฮะแต่กลับกลายเป็นว่าสีโป๊หลุดออกแบบง่ายดายผมก็ได้มาวิเคราะห์แผลนี้นะฮะว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นก็เจอต้นตอของปัญหานะฮะก็คือช่างคนก่อนนะฮะผมก็ไม่รู้นะฮะว่าไปซ่อมจากที่ไหนมานะฮะแต่ก็จะไม่ขอเอ่ยถึงการซ่อมของช่างคนก่อนนะฮะเพราะว่าอาจจะเป็นการล่วงเกินในหน้าที่นะฮะก็มาดูกันครับว่าปัญหาสีโป๊หลุดล่อนครั้งเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะฮะผมก็ได้ถ่ายภาพให้ชัดๆนะฮะก็เกิดจากเนื้อเหล็กนะฮะไม่มีการพ่นสีเกาะเหล็กเลยนะฮะก็คือประมาณว่าปั่นสีจริงลอกสีจริงออกก็โป๊ทับไปเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งข้อนะฮะก็คือผมลองมองดูแล้วนะฮะไม่มีเส้นรอยกระดาษทรายแม้แต่นิดเดียวเลยนะฮะไม่รู้ว่าช่างคนก่อนไปทำอีท่าไหนเหมือนกันนะฮะก็ฝากเอาไว้ให้เป็นวิทยาทานนะฮะวิธีการซ่อมถ้าสมมุติว่าเราทำไม่ดีตั้งแต่แรกเนี่ยผม confirm ได้เลยนะฮะว่างานที่เราทำออกมาเนี่ยอยู่ได้ไม่คงทนแน่นอนนะฮะสามเดือนสี่เดือนผมว่างานที่เราทำเนี่ยมีปัญหาแน่นะฮะก็ลองมาดูนะฮะวิธีแก้แก้แบบไหนโดยเฉพาะอาการนี้นะฮะแก้ไม่ยากนะฮะมาเริ่มกันเลยนะฮะ ขั้นตอนแรกนะฮะให้เราใช้เครื่องปั่นสนิมแซะเอาส่วนที่สีโป๊หลุดล่อนออกให้หมดปั่นออกให้หมดนะฮะอย่าให้เหลือสีโป๊ที่มันหลุดล่อนอยู่เลยนะฮะก็เอาออกให้หมดเลยนะฮะ ก็ในรูปภาพนี้นะเพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าผมได้ปั่นเอาจนสีโป๊ที่เกิดการแตกร้าวแล้วก็หลุดล่อนออกให้หมดนะฮะก็จะได้แผลลักษณะแบบนี้นะฮะโดยที่สำคัญนะฮะเพื่อนๆดูที่เนื้อเหล็กด้วยนะฮะเนื้อเหล็กของผมที่ผมปั่นออกมาเนี่ยจะมีความใสความเงามากนะฮะจะไม่มีขี้สนิมเลยนะฮะ เพราะว่าสนิมเนี่ยเป็นตัวร้ายในการทำลายรถของเรานะฮะสนิมขึ้นที่ไหนผมบอกไว้เลยนะฮะว่าที่นั่นเกิดปัญหาแน่นอนนะฮะก็ให้เพื่อนๆปั่นให้มีลักษณะใสสะอาดแบบในรูปเลยนะฮะ พอปั่นเสร็จนะฮะก็ให้เพื่อนๆใช้เครื่อง Double Action นะฮะลงด้วยกระดาษทรายเบอร์แปดสิบนะฮะ พอเสร็จขั้นตอนนี้นะฮะก็ให้เพื่อนๆทำความสะอาดแผลให้สะอาดนะฮะด้วยน้ำยาเช็ดคราบแล้วก็เช็ดด้วยผ้าแห้งที่สะอาดจริงๆนะฮะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการพ่นสีเกาะเหล็กหรือว่าเพื่อนๆมีสีโป๊ไฟเบอร์นะฮะก็สามารถใช้สีโป๊ไฟเบอร์เกาะเหล็กของเพื่อนๆได้เลยนะฮะแต่ทางอู่ผมนะฮะไม่มีสีโป๊ไฟเบอร์เกาะเหล็กนะฮะก็ใช้สีพื้นเกาะเหล็กยี่ห้อโคแม็กนะฮะในการพ่นก็พอพ่นเสร็จนะฮะก็ใช้เวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะฮะสีพื้นเกาะเหล็กก็ทำการเซตตัวแล้วก็แห้งแล้วนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะฮะก็ให้เพื่อนๆใช้กระดาษทรายเบอร์แปดสิบก็ได้นะฮะหรือว่าเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบก็ได้สร้างเส้นรอยกระดาษทรายบนหน้าชิ้นงานก่อนการโป๊นะฮะวิธีนี้นะฮะหลายๆคนนะฮะตกม้าตายกันมาหลายคนแล้วนะฮะเพราะบางคนนะฮะผมเห็นว่าพอพ่นสีพื้นเกาะเหล็กเสร็จก็ทำการโป๊ทับไปเลยนะฮะโดยที่เราไม่ได้สร้างเส้นรอยกระดาษทรายนะฮะ เส้นรอยกระดาษทรายตรงนี้นะฮะจะเป็นตัวยึดสีโป๊กับตัวชิ้นงานของเราให้แน่นขึ้นนะฮะยึดคงทนขึ้นเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญพอสมควรนะฮะก็ใช้มือลูบเบาๆนะฮะอย่าลูบแรงจนสีพื้นเกาะเหล็กเราหลุดหายไปจนหมดนะฮะ พอขั้นตอนนี้นะฮะก็ใช้ลมเป่าแล้วก็ใช้ผ้าแห้งก็ได้นะฮะในการทำความสะอาดก่อนการโป๊นะฮะขั้นตอนต่อไปนะฮะก็คือการโป๊สีธรรมดาของเราเลยนะฮะก็เพียงเท่านี้นะฮะก็สามารถที่จะทำให้ชิ้นงานของเราที่เราซ่อมเนี่ยคงทนไม่หลุดล่อนเหมือนตอนต้นคลิปนะฮะรับรองว่าวิธีนี้สีโป๊ของเราที่เราโป๊ลงไปในหน้าชิ้นงานไม่มีการหลุดล่อนแน่นอนนะฮะก็โป๊ไปตามปกติของเพื่อนๆเลยนะฮะก็จบแล้วนะฮะวิธีการเตรียมแผลก่อนการโป๊จริงนะฮะเพื่อนๆก็สามารถทำตามขั้นตอนที่ผมได้แนะนำมาได้ทั้งหมดเลยนะฮะต้องย้ำไว้ก่อนนะฮะว่าการทำงานแบบนี้นะฮะไม่ใช่การทำงานที่ดีที่สุดนะฮะแต่การทำงานแบบนี้เป็นการทำงานจริงของผมอย่าลืมนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบในวิดีโอนี้หรือว่าคลิปวิดีโอที่ผมทำมาให้กำลังใจผมโดยการกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปต่อๆไปเจอกันคลิปหน้านะฮะว่าผมจะเอาเทคนิคไหนมาแบ่งปันเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ